กับคุณฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกันนะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป คือมันล้ำเส้นเกินไป สำหรับตัวพี่เอง ไม่โอเค เขินแทน อย่าใช้คำว่าอายเลยใช้คำว่าเขินเราเขินแทนอ่ะ ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง ว่าแบบเอ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ดีเลยอ่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วยคือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้
พี่หนุ่มขออนุญาตถามต่อนิดนึงเรื่องคนใกล้ตัวคนในวงการด้วยกันกับข่าวที่พี่หนุ่มไปฟ้อง หมิ่นประมาทฟิล์มรัฐภูมิอะครับ
คนใกล้ตัวใครอ่ะ
คุณฟิล์ม
ใกล้ตัวผมตรงไหน
รัฐ เคยร่วมมาด้วยกันเคยทำละครเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วถามว่าคนใกล้ตัวไหม สำหรับพี่พี่เคยพูดไปแล้วว่า กับคุณฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกันนะ มันก็มีระยะของมันอยู่ในการรู้จักกันเลยครับแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นไปตามระบบที่มันเกิดขึ้น นะฮะ
พี่หนุ่มคิดว่าเรื่องคดีหมิ่นประมาทจะยังไงถ้าเกิดจะต่อฟ้องร้องกันได้ไหมหรือต่อ
คือในส่วนตัวของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป คือมันล้ำเส้นเกินไป คือที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือเคยเจอนะครับไอ้กรณีที่แบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้าง เอารายการไปแอบอ้างอะไรเงี้ยแต่ พอเป็นคนที่เราแบบรู้จักเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วกลับเอาไปทำแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันยิ่งรู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากมากกว่าทุกๆคนเพราะอย่างคนอื่นเนี้ย เขาอาจจะมีปัจจัยของเขาเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้จักเขาไง แต่อันเนี้ยมันคือคนที่เรารู้จักอ่ะ แต่กลับไปทำแบบนี้สำหรับตัวพี่เอง ไม่โอเค
เหมือนพี่หนุ่มเคยให้โอกาสเขาในการพูดความจริงแต่เขาไม่ยอมพูดความจริงกับพี่หนุ่มสักทีหนึ่ง
คือเราก็ไม่ได้บอกเขานะเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราให้โอกาสนะฮะเพียงแต่ว่าเราพูดกับเราตัวเราเอง เราแค่คิดในใจของเราเองว่า ครั้งแรกที่โทรไปจำได้เลยวันนั้นถ่ายสามแซ่บเสร็จแล้วก็พอรู้เรื่องก็โทรไปครั้งแรกอยู่บนรถ ก็ถามเขาเนี่ยมีคนมาบอกใช้คำว่ามีคนมาบอกนะไม่ครั้งแรกบอกว่า มันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจริงหรือเปล่า เขาบอกไม่จริงอ่ะครั้งที่สองโทรไปอีก พี่บอกอันเนี้ยมีคนมาบอก ใช้คำว่ามีคนมาบอกแล้วว่ามัน ไปพูดแบบนี้นะคุณไปพูดแบบนี้ใช่ไหม มันไม่โอเคนะพี่เขาก็ยังแบบ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยพูดไม่เคยนู่น จนสุดท้ายแบบเอาวะแบบไหนๆก็พูดเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้แบบยอมรับกับเราเราก็โทรไปแล้วก็ครั้งที่3 5 ทุ่มกว่าก็บอกเลยบอกว่า เราได้ยินเสียงแล้วนะเพราะมีคนเปิดให้เราฟังแต่เราไม่ได้บอกว่าเรามีอยู่ในมือ เราไม่ได้บอกเรามีคลิปอยู่ในมือเราแค่บอกว่า มีคนเปิดให้ฟัง แล้วมันเป็นแบบเนี้ย1 2 3 4คุณพูดแบบนี้คุณเรียกอย่างนี้อย่างนี้คุณเอาชื่อผมไปบอกแบบนี้คุณ เขาก็บอกว่า มันน่าเป็นการตัดต่อ เราก็โอเคก็ พอก็คือจบ พอวางหูเสร็จปุ๊บก็ จำได้เลยว่าพอวางหูเสร็จปุ๊บผมโทรหาทาง พี่เต่าจรูญเกียรติก่อนโทรหาพี่เต่าก่อนว่าพี่เต่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมไม่โอเค ผมจะแจ้งความดีไหมพี่เต่าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคิดว่ามันปกป้องสิทธิ์ของเราก็สมควร ผมก็ยกหูหาทนาย ก็ให้ทนายเนี่ย จัดการเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะฟังทั้งหมดแกะเลยแล้วพรุ่งนี้ส่งใบตั้งทนายมาแล้วก็ส่งใบ เขาเรียกอะไรอะใบมอบเขาเรียกอะไรนะ ใบมอบสิทธิ์อะ
ไปมอบฉันทะ
ใบมอบฉันทะต่างๆนานาเลยก็เซ็นทุกอย่างแล้วก็ตอนเช้าก็ส่งให้ทนายที่สอบสวนกลางเขาก็จะดำเนินการ
แล้วหลังจากนั้นเขาได้ทักพี่หนุ่มมาอีกไหมคะหลังจากดำเนินการไปแล้ว
ได้ติดต่อ
คือพอวันนั้นเปิดไปใช่ไหมครับ พอวันนั้นเปิดคลิปไปเป็นวันอังคาร ตอนเย็นวันนั้นน่ะเขาไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็โทรกลับมาหาพี่ แต่พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะต้องคุยอะไรเลย คือเอาตรงๆนะคือที่ไม่รับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยเลยนะแต่เอาจริงๆนะคือเขินแทน คือ
อายแทน
เขินแทนอย่าใช้คำว่าอายเลยใช้ว่าเขินเราเขินแทนอ่ะ เราเขินแทนเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาจะพูดกับเรายังไงอ่ะ
พี่หนุ่มเสียความรู้สึกมากไหมครับกับเคสกรณีนี้
ยังไงนะ
เสียความรู้สึกมากไหม
ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง ว่าแบบเอ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ดีเลยอ่ะ แล้วลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้คลิปนี้มาอยู่ในมือก่อน แต่คลิปเนี้ยไปอยู่ในมือของคนที่ ไม่ชอบพี่ หรือไปอยู่ในมือของคนที่ เป็นคู่กรณีของพี่ แล้วเขาตัดแค่สั้นๆออกมา แล้วมาปั่น คนที่ซวยคือพี่นะ คนที่ซวยคือผมเลยนะมันกลายเป็นว่าอ้าวไอ้หนุ่มไปเรียกเงินเขา20 ล้าน มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มัน มันล้ำเส้นไปอ่ะมันล้ำเส้นเกินไป
พี่หนุ่มเอาเรื่องถึงที่สุดไหมครับถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามา
อ๋อไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วย
ไม่รับแล้วไม่รับ
คือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นความเสื่อมทรามในสังคมอ่ะ คือไม่ควรจะมีใครโดนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายหรือเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้กับการที่ไปเรียกเงินเขาแบบนั้น
อันนี้ฟ้องไปกี่คดีครับพี่หนุ่มหรือว่า
คือวันนี้ ที่มีการฟ้องไปก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทก่อน นะอันนี้คือไปแจ้งความ แต่ว่าในมุมข้อกฎหมาย ก็ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าถ้ามุมไหนที่ไปถึงช่องไหนที่ไปถึงเรื่องนี้ได้ ก็เอาหมด
อยากจะฟ้องแพ่งไหมฮะว่าทำความเสื่อมเสียให้ชื่อทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้รายการหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่า คนดูเนี่ยเขารู้ คนที่ดูเขารู้ว่า รายการคงไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะเราก็พูดกันบ่อยเราเคยเอาคนไปจับคนที่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำเอาตำรวจไปจับคนที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำแต่ ที่เราต้องทำแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการเลยนะที่ทำแบบนี้คืออยากให้ มันมีมาตรฐานของสังคม ว่ามันไม่ควรจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบลำบากยากแค้นนะถึงต้องทำแบบนี้ แล้วคุณไปทำแบบนี้เพื่ออะไร มัน คุณเอาเปรียบคนน่ะคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ แต่คุณก็ คือถ้าคุณทำคุณจะมาบอกว่าเป็นงาน PR ผมรับมาแต่เอาตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกยังไงอะรู้สึกว่าเป็นงาน PR ไหมล่ะเอาตรงๆเนี่ย
ถ้าพี่อางานหนึ่ง20 ล้านผมว่ารวยแล้วพี่
ไม่ต้องถามผมถามทุกคน ถูกว่ามัน
ทำงานเดียวตลอดชีวิตไม่ทำแล้ว
คือก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้กินหญ้าเราไม่ใช่ควายอ่ะเราไม่ใช่วัวเราแบบฟังมันก็รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็จะแถทำไมอ่ะคือจริงๆแล้ววันนั้นที่โทรไปครั้งแรกอ่ะอันนี้คือฝากบอกเลยเคยพูดไปแล้วก็ฝากบอกอีกครั้งว่า วันนั้นถ้าคุณพูดกับผมเลยนะว่า พี่ครับผมยอมรับครับผมทำจริงผมอาจจะถูกชักจูงไปแบบนี้พี่ผมจะเอาไงดีมีทางออกยังไง วันรุ่งขึ้นคือวันอังคารผมจะไม่เปิดคลิปเลย ผมจะไม่เปิดคลิปนี้เลยผมจะให้ทนายไปแจ้งความไว้เฉยๆแล้วผมก็จะบอกน้องก็บอกเฮ้ยคุณต้องออกมาพูดนะ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณต้องแฟร์กับสังคมด้วยคุณต้องแฟร์กับตัวคุณเองคุณต้องแฟร์กับครอบครัวคุณด้วย คือมันเป็นการซื่อสัตย์กับตัวเอง คือคนเรามันพลาดได้แต่ถ้าพลาดแล้ว ไม่ยอมรับนี่มันอีกเรื่องนึงนะ
อย่างพี่หนุ่มอย่างเรื่องการแอบอ้างเอาชื่อรายการไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่หนุ่มจะมีมาตรการในการป้องกันมีวิธีอะไรไหม
โอ้โห มันมาตรการมันยากมากครับบอกเลยมันไม่มีมาตรการก็แค่ฝากพี่ๆน้องๆสื่อตรงนี้แหละครับฝากปากต่อปากกันด้วยแล้วกันว่าคือรายการโหนกระแสของพี่ไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่สลึงเดียวนะฮะยกเว้นคนที่มาเป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวสปอนเซอร์จะเอาเข้ามานึกผมไม่เก็บตังค์ไม่ใช่นะเก็บสปอนเซอร์เก็บแต่ว่าคนที่แบบมีเรื่องเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้อะฮะแล้วเราเชิญเนี่ย ไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่สลึงเดียวแน่นอน นะฮะก็ฝากกระจายข่าวไปด้วยแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีแค่ คนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะมันก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเยอะมากมายหรือแม้กระทั่งทนายบางท่านก็มี ก็ไปอย่างเงี้ยเป็นทนายของรายการโหนกระแสนะเรียกเงินเงี้ยก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโหนกระแสนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นสไตล์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็เป็นมุมของเขาไปนะ